โอ้วันนี้อยู่บนสันเขาเลยนะครับ ป่าปาล์ม พาสุดหล่อมาลุย ใช้เกียร์โฟ เนี่ยสี่โลเลยนะครับ เพราะว่ามันชัน จะกลับแล้วนะครับ เห็นอย่างนี้ชันนะครับผม มองผ่านกล้องอาจจะไม่ชัด เห็นต้นปาล์มอยู่ข้างล่างไหม เห็นยอดปาล์มไหมครับ
รกมาก
ด้านล่าง
เห็นแต่รกมาก
กินปาล์มได้อีก เอื้อ
โอ้ปี
ลุยป่าไปเลย กำลังลงนะครับผมกำลังลง โอ้โห ดู นู่นนู่น
อืม
ชัน เอื้อย
อืม
เดี๋ยวจะจะลงไปข้างล่างนู่นครับผม
ตอนที่เดินผ่านตรงนี้ มันมีสะสมงานเดือนนี้
ชันจัดเลยตรงนี้ โค้งหักศอกด้วย เอื้อ ปุ๊บปุ๊บ ภูเขานี่สูงมากเห็นไหมครับ <laughs> โอเค เราถึงที่ปลอดภัยแล้ว สวัสดีครับผม วันนี้ จะพามา หวาดเสียว <laughs> กับ การที่เราให้รถนะครับ ขับเองนะครับ ใน รถ Ford Everest เนี่ยนะ มันจะ หวาดเสียวขนาดไหนนะครับ ลองดูกันนะ คันนี้ ผมจะใช้โหมด Cruise Control นะครับ ก็คือให้รถยนต์ ขับเองนั่นแหละ ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปึ้ง อ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะ ก็เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วผมก็จะปล่อยเท้าออกนะครับ ปล่อยเท้าออกแบบนี้ นะฮะ ความเร็วเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วดูด้านหน้าครับ รถ รถ นี่ นี่ มีรถกระบะอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนะครับ อ่า เขาลดเองนะ เสร็จ เขาเร่งต่อนะครับ นี่เท้าผมอยู่อย่างนี้ นี่ เท้าไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ เหยียบคันเร่งนะครับ แต่ความเร็วนะครับ ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะฮะ ไม่เกิน ความเร็วของกฎกฎหมายกำหนดนะ ความเร็วนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ ข้อเสียนะครับ ระวังนะฮะ โค้งครับ โค้ง โค้งเขาไม่ผ่อนครับ อันตรายครับ ใจไม่ถึง ยา โค้ง โค้ง อุ้ย ร้อยสิบเจ็ด อุ้ย เบรกด้วย เบรกเองด้วยครับ เขาเบรกครับ เขาเบรกให้ นี่ เป็นไง เพราะว่ามีรถอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วเขาก็เร่งเองอีกแล้วครับท่าน นี่ นี่ โอ้โห เมื่อกี้โค้งเบรกด้วยครับ เป็นไง ความเร็วนะฮะ ความเร็ว มีรถอยู่ด้านหน้า เขาก็จะเบรกให้นะฮะ เขาจะความนวลนะฮะ ความเร็วของรถด้านหน้าด้วยนะครับ นี่นะ โอ้โห เห็นชัดเจนเลยนะครับ ดูนะ นี่รถสิบสิบล้อข้างหน้าเรามันอะไรร่วงมาเต็มไปหมดเลยวะ ความเร็วของคันข้างเฮ้ย เศษไม้เหรอ
อืม ระวังป้าข้างหน้ามีรถ
อะไรวะ
ข้างหน้ามีรถใหญ่
โอ้ เบรกเบรก เบรกเบรกสิบแปดล้อจะเล่นแล้ว <laughs> ความเร็วลงนะเขาเร่งเองนะครับเห็นไหมครับ นี่ มีรถแซงมีรถแซง มีรถแซงเท้าผมไม่ได้เหยียบนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เบรกดิเฮ้ยเบรกดิเฮ้ยเบรกดิเฮ้ย เห็นไหม เสียว
ถ้าโก
ปุ๊บ
เขา
นี่เร่งเองเลย
ให้ขับควบคู่ไปกับคนขับ
อ่า ด้านหน้านะครับ มีรถนี่ ผมยังไม่ได้แตะเบรกนะครับเห็นไหมครับ เท้า ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ หักแต่พวงมาลัยอย่างเดียว ใจใจไม่ถึงอย่าลองนะครับเสียวแต่ถ้าเรามีการแตะเบรกนะหรือว่าเหยียบคันเร่งนะครับ รถเขาจะ เป็นโหมดธรรมดาไปเลยนะคือว่าไม่มีโหมดตัวนี้นะเราก็ ใช้ขับขี่ได้ปกตินะครับ แค่เราทดสอบเฉยๆนะครับ เสียวดีนะ <laughs> มีรถเบรกมีรถเบรกด้านหน้า รถค่อนข้างหนาแน่นนะครับแต่ความเร็วเขาก็จะไม่เกินที่เรากำหนดไว้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้มีรถแซงด้านหน้าอยู่หนึ่งคันเขาก็ชะลอความเร็วลงเห็นไหมครับ นี่นี่เร่งเองแล้วนะครับ ผมนี่ทั้งถ่ายวิดีโอนะฮะ ทั้งขับรถนะครับ เสียวไหมล่ะ <laughs> มันมีรถอยู่ข้างหน้า ใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ เราเร่งเองเลย เดี๋ยวจะให้ดูขณะ รถทางโล่งๆเนาะ ตอนนี้มีสิบ รถพ่วงสิบแปดล้ออยู่ข้างหน้าแซงไม่ได้ เมื่อกี้เอาไปปีนเขานะ สุดยอดเลย เห็นนะด้านหน้าไม่มีรถนะผมจะหาออกซ้ายนะครับ เพราะเขาไม่มีรถนะครับเขาจะเขาจะวิ่งเองเลยครับ เขาเร่งเองเลยนะ เขาจะไปที่ร้อยสิบเจ็ดนะแต่เผอิญนะครับขับไปมีรถอีกคันนึงนะฮะอยู่ด้านหน้าครับ เขาไม่ไปแล้วครับอันตรายด้วยนะเด็กน้อย <laughs> เขาเบรกนะครับ นี่นะ มีใครกล้าเล่นแบบผมไหมเนี่ย <laughs> อ่า เจอรถขนมะพร้าวนะเราออกไปก่อนครับเราออกไปก่อน แล้วก็จะเร่งเองครับ แซงรถขนมะพร้าวนี่ เบรก โอ้ แบบนี้ไม่เหนื่อยนะผม ปล่อยให้เขาขับเองเรา หักพวงมาลัยอย่างเดียวนะแต่ต้องจับจังหวะดีๆนะครับ จับจังหวะดีๆ สนุกเหมือนกันครับ เอ๊ะเมื่อไหร่จะแซงรถ สิบแปดล้อคันข้างหน้าได้สักทีเนี่ย นี่มีงานก่อสร้างข้างหน้านะครับอันตรายนะถ้าถ้ามีแบบนี้นะแนะนำ ให้เราใช้ การขับขี่ด้วยตนเองดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีรถปาดหน้ากระชั้นชิดนะอันตรายครับ แล้วหนึ่งไฟแดงนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเบรกให้หรือเปล่านะผมว่าไม่นะแล้วก็ทางโค้ง ทางโค้งเนี่ยคือเขา เหยียบไปเลยนะคุณตั้งไว้ร้อยยี่สิบมันก็ไปร้อยยี่สิบเลยนะต้องหักพวงมาลัย คุมจังหวะให้ดีนะครับ อ้าวรถสิบแปดล้อออกไปแล้วครับ เขาก็จะเร่งเอง แต่คันข้างหน้า เราจะรู้เลยว่าคันข้างหน้าวิ่งอยู่เท่าไหร่แล้ว อ่าแค่ประมาณร้อยนึง สนุกดีเหมือนกัน นะ อืม รถค่อนข้าง อ่าเขาเรียกหนาแน่นนะครับ ก็วิ่งได้ระดับนี้นะฮะก็โอเคนะครับ มันมีรถ อ่านี่ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาเร่งเองนะครับเดี๋ยวนี้ ความเร็วขึ้นแล้วครับ เราตั้งไว้ที่ร้อยสิบเจ็ดนะครับเขาก็จะหยุดที่ ร้อยสิบเจ็ดนะฮะ ล็อกความเร็วไว้เท่านี้นะครับ โอ้ยข้างหน้าก่อสร้างครับ ไม่ได้แล้วครับเราต้องเบรกเองแล้วครับดีกว่า <laughs> เสียวครับผมเสียวครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยว เจองานเจอถนนก่อสร้างนะพอดีบางทีมันรถมัน ใช้ความเร็วเกินนะครับแต่ถ้า เป็นถนนแบบว่า ไม่ได้มีก่อสร้างนะ ที่ใช้ยาวๆเลยวิ่งข้ามอำเภอ นะ ผมว่าใช้ระบบนี้ดีนะครับไม่ไม่เมื่อยนะครับสนุกด้วยนะไม่ง่วงด้วย <laughs> เสียว <laughs> โอเคครับผม อ๋อ เมื่อกี้นะฮะ ยังสว่างอยู่นะผ่านไป ประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะ เริ่มเมื่อยนะฮะเลยเปิด โหมดนี้ขึ้นมาใหม่นะ Cruise Control นะตรงซ้ายมือตรงเรานะ ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมตั้งความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยนะเพราะว่า กลางคืนนะครับ มองไม่ชัด ต้อง save ตัวเองหน่อยนะครับ คันข้างหน้าเรา รู้สึกว่าเหมือนไม่มีไฟเบรกเลยนะครับ Cruise Control เวลาเราใช้งานมันจะมี ตำแหน่งบอกเราอยู่ตรงใต้ เลขหรือว่าเข็มความเร็วด้านขวามือเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ยนะ ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับความเร็วนะครับ นี่นะ รู้สึกว่าเมื่อยแล้วนะครับขับมาสักพักหนึ่ง เมื่อยขาเลยเปิดใช้ นะครับ โหมดนี้ เพื่อ พักร่างกายหน่อยพักขาหน่อยนะตะคริวจะกินแล้วนะครับ วิ่งมาชั่วโมงกว่า เขาน่ะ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 เห็นไหม พอเราเอียงหน่อยเขาบอกว่าให้เราพักรถนะเห็นไหม ถ้วยกาแฟขึ้นอีกแล้วครับจะบอกให้ ให้ให้แวะทานกาแฟหน่อย <laughs> ขับมานานแล้วนะครับ ยังยังครับ อ่า แต่ถ้าเราขับรถรถสายมากๆนะมันจะเตือนเป็นถ้วยกาแฟสีแดงเลยนะครับ มีคันข้างหน้าแตะเบรกแล้วนะ เราไม่ได้แตะนะ แล้วก็ไฟแดงนะครับเมื่อ ระวังนะโหมดโหมดนี้ ผมเข้าใจว่าไม่น่าไม่น่าจะเบรกให้เรานะครับ มันจะผ่าไฟแดงไปเลยนะอันตรายนะครับ อ๋อเจอก่อสร้างอีกแล้ว <laughs> ดู เบรกไหมเบรกไหม เบรกไหมไม่เบรกผมตัวเก่งแล้วครับ เบรกไหม นี่ สบายไปอีกแบบนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะใช้บ่อยนะครับ อันนี้รถจะหยุดนะเขาเร่งขึ้นให้เราให้เราเองเลยเห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ เจอถนนก่อสร้างอีกแล้วครับ เดี๋ยวพอหายเมื่อยนะผมก็จะ ขับด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะฮะ เดินทางไกลเหลือเกิน สี่ร้อยกว่ากิโลนะครับ ขับตอนกลางคืน ยังออกขวาไม่ได้ ก็จะ อะไรเอ่ย ออกขวา อืม แต่ถ้ารถน้อยๆนะ แนะนำนะครับ ขับด้วยโหมด Cruise Control นะฮะจะสบายมากเลยครับ <laughs> อันนี้รถเยอะมันต้อง ระวังเป็นพิเศษนะแนะนำขับด้วยตนเองดีกว่านะครับ อืม นะ มืดค่ำแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะพาสุดหล่อมาลุยนะขึ้นสวนยางสวนปาล์มเลยครับผม พูดถึงก็คุ้มนะฮะรถแบบนี้นะพาเราไปได้ทุกที่นะครับ ขึ้นป่าขึ้นเขานะใช้ความเร็วนี่สั่งได้ดังใจเลยนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ติดตาม สวัสดีครับผม